ถึงอีกฝ่ายจะจับคอเสื้อเราดึงคอเสื้อเรากระแทกไหล่เรา ก็ยังล้มเหมือนเดิมครับ ถ้าเรารู้เทคนิคนะรู้ถ้าแค่รู้เทคนิคเราก็จะสามารถทำมันได้สำเร็จครับผม แต่น้ำหนักตัวก็มี ประโยชน์นิดนึงหมายถึงว่า <laughs> ไม่น้ำหนักตัวก็มีส่งผลนิดหน่อยครับผมแต่ก็ไม่ได้มากขนาดนั้น ถ้าเกิดยิ่งอีกฝ่ายตัวใหญ่ ยิ่งล้มดังครับ เราก็จะมีท่าเช่น โอ้มีเยอะเลยครับท่าที่ทำให้อีกฝ่ายล้มโอสโตกิริท่าเตะตัดขาอะไรแบบนี้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ แต่ว่าผมจะทำไมผมถึงแนะนำท่าโอสโตกิริใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นท่าที่ง่ายครับ ถึงไม่ได้ฝึกประจำมันก็ ไม่ใช่ว่า ทำไม่ได้อะมันแบบทำได้แน่ๆท่าโอสโตกิริอะไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเป็นท่าทุ่มข้ามไหล่หรือว่าทุ่มข้ามเอวเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะต้องฝึกอะครับ ถ้าเกิดไม่ฝึกก็คือไม่มีทางที่จะเข้าท่าถูกอะถ้าเข้าท่าไม่ถูกพวกท่าทุ่มยูโดก็จะทุ่มไม่ได้ผลครับผม ถ้าเกิดให้พูดง่ายๆแล้วก็อาจจะบาดเจ็บเองด้วย อาจจะมีหลายส่วนที่บาดเจ็บ อันนี้ผมพูดในแบบสาระเพิ่มเติมนะ